สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเรื่องวงกตนะครับผมตอนที่สิบหกถึงตอนที่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นแม่พิมพ์ตอนต้นถึงตอนจบนะครับผมวันนี้ คลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปลงใหม่ครับคลิปที่แล้ว เอ่ม คลิปคลิปที่แล้วคือมันยาวเกิน เขาไม่ลง YouTube ไม่ให้ลงครับ เดี๋ยวมาอ่านใหม่กัน เริ่มอ่านกันเลยดีกว่าครับ เอาละจ้ะนักเรียนวันนี้เรามาท่องสูตรคูณกัน ท่องพร้อมๆกันโดยไม่เปิดหนังสือนะ สองหนึ่งสองสองสองสี่ สามสามเออเก้า สามสี่อะไรวะนี่อย่าเปิด อย่าแอบเปิดหนังสือดูนะ เค้กเค้ก แล้วดูดูดูหนึ่งจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่วิชาศิลปะนะเก็บซะเอ๊ะ ขอโทษครับครูลักษร ครูลักษรคะ หนูอยากให้ถึงวิชาร้องเพลงเร็วๆจังหนูชอบร้องเพลงแต่ตอนนี้วิชาเลขนะจ๊ะ แล้วตรงนั้นมีสมาธิหน่อยสิ อะแฮมครูลักษร ออกมาคุยกันหน่อยสิ อะครูใหญ่ ผลการประเมินของคุณไม่ดีเลยนะ เด็กของคุณอะเรียนรู้ช้ารู้ไหม ขอโทษค่ะห้องดิฉันค่อนข้างแตกต่างกัน อย่าแก้ตัวโรงเรียนของเราเด็กทุกคนต้องเรียนต้องเรียนดีตามมาตรฐานเหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้แน่ๆไปหาวิธีทำให้เด็กของเด็กคุณเก่งกว่านี้ซะ ค่ะ จะจะทำยังไงดีล่ะ กำลังกุมเรื่องการสอนอยู่หรือครับ ผมพอจะช่วยครูได้นะมงกุฎทำไมเธอไม่อยู่ห้องท่องสูตรคูณกับเพื่อน น่าเบื่อนะครับอีกอย่างไม่มีใครท่องสูตรคูณกันเลยผมคิดว่าปล่อยเป็นปล่อยไปอย่างนี้การเรียนคงไม่ไปไหน ผมจะพาครูไปดูห้องที่เก่งสุดยอดเอาไหมเอ๊ะ หนาว ผมหนาวกรุงเทพยังหนาวเลย สองหนึ่งสองสองสองสี่ ยี่สิบห้า ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบ สองพาพาอาพาอากำลังสอง อี อีเท่ากับ อี อี อีเท่ากับ เอ็ม ซี สอง กำลังสอง สุดยอด เด็กห้องนี้ท่องท่องสูตรคูณฉะฉานจัง ครูรักษรมาหาครับครูพิมพ์ สวัสดีค่ะคุณครูรักษร ขอต้อนรับสู่ชั้นประถมปีที่สุดยอด สัตว์สัตว์ประหลาด อย่าจะสิครับครูรักษร ถึงเป็นสัตว์ประหลาดก็เป็นครูได้เหมือนกันนะครับ ฉันดิฉันดีใจมากค่ะที่ครูรักษรมาดูการสอนวันนี้ เชิญด้านในก่อนค่ะ เด็กหน้าตา เด็ก เด็กห้องนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลย อ้าว ทุกคนท่องสูตรคูณให้ครูรักษรฟังสิ สอง สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสอง สิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เร็วจัง นี่ยังเล็กน้อยค่ะ เด็กห้องนี้ท่องสูตรคูณได้ถึงแม่เก้าสิบเก้าเลยค่ะ ต่อไปวิชาเลข ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์ H ไฮโดรเจน F เท่ากับ M M A E เท่ากับ M C ยกกำลังสอง วิชาสังคม สองพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพศหนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบสาม อยุธยาเป็นราชธานี การค้าขายกับต่างชาติรุ่งเรืองเป็นเมืองทอง เป็นไงครับครู เด็กห้องนี้สุดยอดไหมครับ สุดยอด แต่รู้สึกแปลกจัง สมศักดิ์ เธอเขียนอะไร ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับครู วาดรูปเล่นนี่เอง สม สมศักดิ์เพิ่งเข้าเรียนวันเมื่อวาน เมื่อวานเลยไม่รู้จักกฎสินะ งั้นครูจะสอนเธอให้เหมือนเพื่อนๆเอง ว้าไม่ไม่เอานะ ครูรักษาช่วยด้วย ผมไม่อยากเหมือน ผมไม่อยากเหมือนพวกเขา กี คำขจัดของ ของไร้สาระออกจากสมอง ประกวน เรื่องประกวนการใส่ วิชาการเรื่องประกวนการใส่วินัยและศีลธรรม ประกวนการเพียรเสร็จสิ้น ขอพบ ขอเชิญพบกับเด็กสุดยอดโนหนึ่งร้อยแปดสิบสาม สุดคูณ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ตารางธาตุ H ไฮโดรเจน พันธะพันธะโควาเลนต์สาร X Y Z ทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยว แบบนี้มันดีแล้วเหรอ พิมพ์เด็กๆออกมาเหมือนกันหมดแบบนี้น่ะ แหม มันก็ต้องดีอยู่แล้วสิคะครูรักสอน ครูคือแม่พิมพ์ของชาติไม่ใช่หรอคะ เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือทำให้เด็กทุกคนเก่งสุดยอด ถ้าพิมพ์ให้ทุกคนเก่งเหมือนกันหมดได้ ได้ เหมือนกันหมดได้ก็ต้องดีสิ ทุกคนก็ชอบแบบนี้ใช่ไหม อ้าวมาตอบครูว่าชอบจริงๆ ชอบจริงๆ ชอบจริงๆ ครูรักสอนก็อย่าสงสัยมากเลยครับ เขินห้องผมเก่งไม่ทันห้องนี้ครูจะไม่ผ่านการประเมินนะครับ คราวนี้ เด็กๆห้องเราต้องเก่งคัน ต้องเก่งทันห้องอื่นแน่ๆ เพราะเรามีสุดยอดแม่พิมพ์แล้ว ตอนที่สิบหกก็จบแล้วนะครับผม อื้อหือแม่อ้ายก็ ทุกคนครูรักสอนมาแล้ว วันนี้น่ายินดี แป๊บหนาว วันนี้น่ายินดีจริงๆนะ เพราะครูของเราเพิ่งไปอัปเกรดเวอร์ชันใหม่มาแล้ว เปิดหน้าสิบสอง ห้องสุดคูณ ทำไมครูเป็นแบบนี้คะ ทำไมครูเป็นแบบนี้ครับ ก็เพื่อให้พวกเราเก่งไงล่ะ คราวนี้ เราจะ เราจะเก่งเหมือนคนอื่นกันแล้ว จำห้องสุดคูณให้ได้วันนี้ ใคร ใครท่องไม่ได้อดกินข้าว สองหนึ่งสอง นางหยิด สองหนึ่งสอง อืม ใช่ สองสองสี่ ครู ครูครับ คือผมลืมหนังสือไว้บ้าน ลืมไว้บ้าน เก็บหนังสือให้พ่อแม่เธอเรียนเหรอ อ่ะ ยืนไป ออกไปยืนหน้าห้องไม่ต้องเรียน แบบนี้ห้องของเราต้องเก่งเหมือนห้องเด็กอื่นๆ เด็กห้องสุดยอดแน่ๆ ใครให้พูดเหรอวงกต เท่าสุดคูณไป ใครให้วาดการ์ตูน ทุกคนหยุด เก่งศิลป์ท่องสุดคูณคนเดียว อ่ะ อ่ะ สี่ ส ส สี่ สี่ พอเถอะ เธอท่องไม่ได้หรอก ก็ทำแต่เรื่องใส่ร้ายนี่ พวกเธอเป็นห้องที่แย่ที่สุด สอนไปก็เสียเวลา พิมพ์เอา พิมพ์พวกเธอออกมาให้เหมือนครูเลยก็แล้วกัน แบบนี้ไวกว่าเยอะ ไม่อยากเรียนแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ไม่อยากเก่งแล้ว ผมเกลียดครู นายพูดแบบนี้ได้ไงเก่งศิลป์ ถ้าไม่มีครูนายจะเก่งเหมือนคนอื่นได้ไง วงกตพูดถูก ถ้าไม่มีครูแล้วก็ ครูคะ หนูก็ไม่อยากเรียน ครูเอาแต่บังคับแต่หนูชอบร้องเพลง ร้องเพลงมันผิดเหรอคะ ผมไม่ชอบนั่งเฉยๆ ผมอยากวิ่งไม่ได้หรอครับ พวกเราผิดมากหรือครับ ไม่ พวกเราไม่อยากเรียนแล้ว เด็กพวกนี้ขี้แยจังนะครับครู แบบนี้ต้องพิมพ์พวกเขาให้เข้มแข็งขึ้น ครูก็เบื่อการสอนแบบนี้เหมือนกัน ไม่ต้องเรียนแล้ว เราเปลี่ยนมาเล่นกันดีกว่า ทุกคนปิดหนังสือ ที่ถูกทำโทษตะกี้กลับเข้ามาได้แล้ว เอ๊ะ ได้หรือครับ ยืนที่ระเบียงก็ไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นหรอก เก่งศิลป์ออกมานี่ ครูจะทำ ครูจะให้เธอมาวาดในนินจามารุโตะ วาดตามครูไปเรื่อยๆนะ ฮะ ถ้าสมมติว่านินจามารุโตะหนึ่งคนแยกร่างออกเป็นสองคน และมารุโตะสองคนแยกร่างออกมาพร้อมกันจะได้เป็นจะได้เป็นกี่คนจ๊ะ อะ สี่หรือคะ เก่งมากจ้ะไพเราะ แยกวิชา วิชาเลขแยกร่างก็คือเครื่องหมาย ก็เครื่อง เครื่องหมายคูณ นี่แหละจะ นี่แหละจ้ะ แบบนี้ง่ายขึ้นไหมจ๊ะ โอ้ สองพลังก็ออกมาแสดงเป็นนินจาด้วยสิเพื่อนๆจะได้เห็นภาพ เจ๋งน่าสนุกจัง ไพเราะเบื่อท่องสูตรคูณเฉยๆใช่ไหม ถ้าเราทำให้มันเป็นเพลงจะดีหรือเปล่า จริงด้วยเดี๋ยวจะรอค่ะ ดีละ เรามาช่วยทำให้วิชานี้สนุกกันตามใจชอบดีกว่า อืม แบบนี้จะเจ๋งหรือคะ แบบนี้จะเก่งหรือครับ ปล่อยให้ ปล่อยพวกเขาให้เป็นตัวเองแบบนี้ ก็จะสู้คนที่พิมพ์ออกมาให้เก่งสุดโคสุดยอดได้หรือเปล่า หรือได้หรือครับ สู้ได้ไหมไม่รู้ แต่ที่รู้คือพวกนี้พวกเธอเรียนแล้วสนุก ระหว่างพิมพ์พวกเขาให้ออกมาเหมือนกันไปหมด ครูขอให้เป็นแบบนี้ยังดีกว่า ครูคะ หนูแต่งเพลงสุดครูเสร็จแล้ว โห เก่งจัง ถ้างั้นเรามาร้องกันเลย อืม ดูยังไงเด็กห้องนี้ก็ ก็ไม่มีทางเก่งสู้หยินห้องได้แน่ๆ Good morning teacher I'm fine thank you and you พวกเราต้องได้ ต้องได้ไปโอลิมปิกวิชาการ แต่ไม่รู้ว่าทำไม พวกนี้น่าเรียนกว่าเยอะ สองหนึ่งสองสองสองสี่ ครูครูแม่พิมพ์ระดับอันตรายสองดาวครึ่ง ครูครูที่คอยพิมพ์เด็กๆออกมาให้เป็นคนเก่งดี มีความสามารถเหมือนเหมือนกับตนเอง ที่เป็นต้นของความเก่งและ และดีงาม ทั้งปวงในโลกเด็กๆจากครูคนนี้จะพาประชา ประเทศชาติรุ่นหน้าอย่างรวดเร็วแน่นอน ก็จบแล้วนะครับ ผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไม่เป็นไร.